สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำข้าวมันไก่สูตรคุณแม่ของพวกเราเองนะครับ ซึ่งมันจะเป็นยังไงเชิญติดตามรับชมกันเลยนะครับ ขอบคุณครับ
อ้าวขั้นตอนเริ่มต้นนะคะ เราจะล้างทำความสะอาดไก่ของเราก่อน แล้วแม่ก็จะแล่เอากระดูกนี้ไว้ทำน้ำซุปนะคะ ทำความสะอาด ส่วนไก่นี้เดี๋ยวเราจะนึ่งแล้วนะคะ เราจะเอาเกลือโรยนิดนึง โอเค ทีนี้ก็เปิดไฟเลยนะคะ นึ่งไว้
นึ่งประมาณกี่นาทีครับ
ประมาณสี่สิบนาทีค่ะ
ตั้งเวลาไว้สี่สิบนาทีก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า มันจะสุกหรือเปล่านะครับ
อ้าวตอนนี้ไก่เรามาได้ครึ่งทางแล้วเนาะ เราจะเอาเครื่องในเข้าเข้าไปนึ่งด้วยนะคะ ที่เราไม่ใส่ที่ทีแรกนี้ก็คือกลัวมันจะสุกเกินไปแล้วมันจะแข็งค่ะ เราใส่ทีหลัง นึ่งต่อนะคะ ตอนต่อไปเราจะมาเจียวมันไก่นะคะที่เราเตรียมไว้ เจียวแล้วเพื่อเอาน้ำมันเนี่ยไปหุงข้าวนะคะ อ้าวน้ำมันเริ่มเดือดแล้วจะเบาไฟนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมันไหม้แล้วมันจะ ได้น้ำมันเยอะเลยค่ะ น้ำมันได้เยอะแล้ว มันไก่เราหมดแล้วนะคะมันมันออกมาหมดแล้วในหม้อ เราจะตักตัวนี้ทิ้งนะคะ ตักทิ้งเลยค่ะ แล้วส่วนน้ำมัน เราจะเอากระเทียมกับ กระเทียมแล้วก็ขิงนะคะมาเจียว เจียวให้กระเทียมเหลืองเลยนะคะ ที่เราเจียวนี้เราจะไม่ใช้ไฟแรงนะคะ เราจะใช้ไฟอ่อนๆเพื่อไม่ให้น้ำมันมัน มันเหมือนมันเหมือนไหม้อะค่ะ
เหลือง สวยเลย หอมมากๆครับตอนนี้หอมหอม เดี๋ยวได้แล้วก็จะตักไปพักไว้
แล้ว ไปประมาณสิบนาทีนะคะ
นะครับ
เดี๋ยวแม่จะ เอาน้ำซุปเนี่ยมาไว้หุงข้าวนะคะ เดี๋ยวเราจะดูก่อนว่าน้ำซุปเราได้ขนาดไหนนะคะ ส่วนในข้าวนี้เราจะเติมใส่ เกลือสัก ให้ข้าวมีรสนะคะ สักครึ่งช้อนนะคะ แล้ว เราจะเอาน้ำตรงนี้ ใส่ในข้าวนะคะ จะนึ่งไก่ต่อข้าวที่เราเตรียมเติมน้ำซุปไปแล้วนะคะ จะใส่ผงปรุงรสไป ครึ่งช้อนค่ะ แล้วก็ น้ำมันที่เราเจียวไว้เมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วเราจะเติมน้ำนะคะ วันนี้หุงอยู่ที่หกกระป๋อง เราก็จะใส่น้ำอยู่ที่ ใกล้ๆเลขหกนะคะ เพราะว่าข้าวมันไก่นี้ไม่ต้องให้ ข้าวมันในนั่นมากนะคะ มันจะไม่ร่วน ค่ะ ทีนี้เราก็คนนะคะ คนให้เกลือกับ ผงปรุงรสของเรามัน ละลาย สูตรนี้เป็นง่ายๆนะคะ ทำกินที่บ้าน ไม่ต้องผัด นี้เราจะหุงข้าวแล้วนะคะ
คนนี้ก็เป็นผู้ช่วยนะครับ มาช่วยแม่ปอกกระเทียมนะครับพี่เบ
ยิ้มหน่อย
พี่เบนะครับ ส่วนน้องบัน น้องบันก็มานั่งรอนะครับ รอชิมแล้วนะครับ ตอนนี้น้องบัน
อ้าวแล้วเราก็จะมาเตรียมวัตถุดิบที่เราจะมาทำน้ำจิ้มนะคะ ง่ายๆก็ไม่มีอะไรค่ะ มีขิงเอามาสับแล้วกระเทียมเดี๋ยวก็สับนะคะ แล้วพริกเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยหั่นค่ะ ส่วนนี้คือเป็นส่วนผสมของน้ำจิ้มนะคะ เราใช้พริกเขียวพริกแดงเลยนะคะ เพื่อเพิ่มสีสัน น้ำจิ้มของเรา ส่วนนี้จะเป็น ส่วนผสมที่เราจะใช้ทำน้ำจิ้มนะคะ แต่เราจะไม่ใช้น้ำส้มสายชูเราจะใช้ความเปรี้ยวจากมะนาวแทนนะคะ เดี๋ยวเราไปเคี่ยวน้ำ ซีอิ๊วของเขาก่อนนะคะ เราจะมาเคี่ยวน้ำจิ้มแล้วนะคะ ข้าวมันไก่นี่ขาดไม่ได้คือ เต้าเจี้ยวค่ะ เราจะใส่น้ำเปล่าไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเติมเอามีซีอิ๊วดำ เพิ่มสีนะคะ ไว้ก่อนเดี๋ยวดำเกิน ก็ซอสปรุงรสนะคะ สักสองช้อนค่ะ และน้ำตาลทรายนะคะ ชอบรสชาติไหนก็เติมมาเลยนะคะ ตอนนี้แม่จะใส่สักสองช้อนก่อน เดี๋ยวเราเคี่ยวแล้วเราชิมดูเนาะ ส่วนของน้ำจิ้มนะคะ <coughs> ตอนนี้ซีอิ๊วตรงนี้มันเย็นแล้วนะคะ แม่ก็จะใส่มะนาวไปก่อน ยังไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะเปรี้ยวเกิน นะคะ กระเทียมสับ พริกนะคะ ที่เราสับไว้แล้ว หั่นไว้แล้ว ประมาณนี้ อ้าว แม่ก็จะมาชิมดูนะคะ ว่าความเปรี้ยวอะไรได้หรือยัง ได้แล้วค่ะ คือน้ำจิ้มข้าวมันไก่ไม่ต้องเปรี้ยวมากนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ผักชีลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ น้ำจิ้มของเรา ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะมาตั้งน้ำซุปนะคะ ต่อไปเป็นขั้นตอนทำน้ำซุปนะคะ น้ำเราเดือดแล้วก็ใส่รากผักชีลงไปเลย ใส่เกลือสักครึ่งช้อนนะคะ ผงปรุงรสอีกครึ่งช้อนค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ สักสองช้อนนะคะ แล้วก็จะมาเอาไก่ ใส่นะคะ และหัวไชเท้า อ้าว มาดูน้ำซุปของเรานะคะ มาชิมรสชาติก่อนว่าเป็นยังไง คือถ้าขาดอะไรก็เติมมาสำหรับของแม่ตอนนี้ก็คือพอดีแล้วนะคะ อ้าว ตอนนี้ไก่ของเราก็ได้ที่แล้วค่ะ สุกแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาตักใส่จานพักไว้ก่อน
เรานึ่งไปกี่นาทีนะครับ
สี่สิบนาทีค่ะทั้งหมด
แต่ว่าเครื่องในคือเรามาใส่ช่วงหลังนะครับ ประมาณยี่สิบห้านาที
ช่วงตอนสิบ อืม นึ่งได้สักสิบนาทีแล้วก็เอาเครื่องในใส่ค่ะ นี่ไก่ของเราพอดีแล้วนะคะ อ้าว เสร็จแล้ว อ้าว ทีนี้ข้าวของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวลองมาเปิดดูนะ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไง อืม เดี๋ยวลองคนดูก่อนนะคะ เห็นไหมคะ หอมมากเลยค่ะ ได้เวลาจัดจานของเราแล้วนะคะ ทำกินเองจะใส่ไก่เยอะก็ได้นะคะ ถ้าไปซื้อเขาเขาก็ให้นิดเดียวเนาะ
เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลย ราดน้ำเลยนะครับ เป็นน้ำจิ้มสูตรเด็ดของแม่เราเองนะครับ
อืม
เนื้อฉ่ำไก่ฉ่ำๆเลยนะครับ อือหือ
อื ม อร่อยมากเลยครับผม
ใครกินหมดแล้วนะครับ ใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม ให้ให้ช่อง B Family ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย